ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้มาต้อนรับคณะนะครับ ทางจังหวัดสงขลารู้สึกเป็นผู้ประชุมได้แนะนำตัวเองให้ทาง
ท่านผู้กำกับ เพื่อนข้าราชการ แล้วก็ธวัชชัย ภักดิ์อังกูลกรรมาธิการท่านได้กรุณา แนะนำพวกเรา
หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ท่านผู้บริหารเทศที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ชัยเทิดเผ่าไทยครับ สมาชิก
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ย7 ฉบับเป็นกฎหมายที่สำคัญเกี่ยวกับเป็นข้อเสนอเพื่อจะให้คณะรัฐมนตรีท่านได้พิจารณา ถ้าหากท่านเห็นชอบรองนายกที่รับผิดชอบแล้วก็ส่วนราชการที่รับผิดชอบเสนอกลับเข้ามา ก็จะมีการพิจารณาแล้วก็นำเสนอครม.นะคะ
เขตภาพของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาคที่เชื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนส่งเสริมการค้าและการลงทุนและที่สำคัญเพื่อส่งเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านด้านใต้และนานาชาติด้วยมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย187 ไร่ โดยกำหนดให้ด่านศุลกากรสะเดาเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก จังหวัดสงขลามีการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานระบบประมาณ 2557 ถึง 2 โครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าเพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจ
ในส่วนของการขับเคลื่อนงาน เขตที่ดินที่ถูกยึด มาได้โดยคดียาเสพติด
นี่อย่างที่กราบเรียนไว้แต่แรกว่าคณะกรรมาธิการเนี่ยก็จะศึกษาถึง
ทั่วประเทศก็มีหลายแห่ง ที่นี่ก็แห่งหนึ่ง เราก็ไปดูมาหมดแล้วมันถึงขนาด ที่จะกระทบถึงขนาดที่จะต้องทำ
นี่ก็อยากจะ <coughs> ทราบเพิ่มเติม